สวัสดีครับ ก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันอันนี้มาถ่ายซ่อมลืมพูดในคลิปรอบแรกนะครับ ก็คือว่าที่ให้โหวต Player Popular Vote ตอนนี้ที่เห็นในเพจ Overwatch Thailand เนี่ยนะครับไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคณะกรรมการนะครับ อันนั้นทางเพจเป็นคนทำ ของเขาเอง ซึ่งไม่ได้มีผลอะไรกับการคัดเลือกตัวแทนทีมชาติเลยนะครับเขาแค่อยากรู้เสียงส่วนใหญ่ของผู้เล่นชาวไทยเฉยๆไม่ได้มีผลอะไรกับการเลือกตัวนะครับ สวัสดีครับทุกคนผมอาร์มนะครับวันนี้เรายังอยู่กับ World Cup Update นะครับก็วันนี้เราจะมีเรื่องของการตอบคำถามจากทางบ้านที่ถามเข้ามาผ่านทางเพจ Overwatch Thailand นะครับแล้วก็เสร็จแล้วช่วงท้ายเนี่ยเราจะมาคุยกันว่าแผนต่อไปของคณะกรรมการเนี่ยจะทำอะไรบ้าง แต่ว่าก็ตามสัญญาที่เราให้คุณผู้ชมไว้ก็คือว่าเราจะมาคุยกับคุณผู้ชมตลอดขั้นตอนนะครับแล้วก็การตอบคำถามก็เป็นหนึ่งในนั้นเพื่อความโปร่งใสนะครับเราก็จะมาดูคำถามกันเลยดีกว่าคือคำถามแรกเนี่ยถามกันมาหลายคนมากพออ่านดูแล้วก็เสียใจหน่อยนึงนะครับเป็นคำถามเกี่ยวกับกรรมการนะครับมีคนถามว่าทำไมเลวี่เป็นใครทำไมถูกเลือกทำไมอยู่ใน10คนแล้วทำไมถูกเลือกเป็นคณะกรรมการจริงๆเรามาถึงขั้นตอนการเลือกทีมชาติแล้วแต่ว่าบางคนยังคาใจกับขั้นตอนการเลือกคณะกรรมการอยู่นะครับตรงนี้ต้องบอกก่อนว่า10คนที่พิศาจเลือกมาเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าเขาเลือกมายังไงถูกไหมแต่เขาเลือกมาแล้ว10คนแล้วแต่ละคนเนี่ยคุณสมบัติมันก็มีคนละด้านบางคนเก่งทางด้าน FPS มาเคยจัดทัวร์นาเมนต์มาถึงแม้ว่าจะไม่เคยมีประสบการณ์ในเรื่องของ Overwatch บางคนเป็นคนที่อยู่กับวงการ Overwatch โดยตรงมี KOKFC ที่เป็นนักกีฬาที่ไป World Cup มาปีที่แล้วที่เขารู้ขั้นรู้ตอนการแข่งขันแล้วกติกาบอกว่าให้คนทางบ้านเลือกมา3คนมาเป็นคณะกรรมการหลักเนี่ยมันก็มีคนสงสัยว่าระบบนี้มันเอื้อให้กับคนที่มันดังอยู่แล้วหรือเปล่าเพราะมีแฟนคลับเยอะน่าจะโหวตให้เยอะซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะจริงครับแต่ว่ากฎทางนู้นเราทำอะไรไม่ได้ถูกไหมแต่ไอเดียของผมเนี่ยก็คือว่าเฮ้ยนี่มันวาระแห่งชาติว่ะ World Cup เรามาทำงานร่วมกันแบบเป็นทั้งประเทศเลยดีไหมไม่ต้องให้ไปอยู่ในมือของกรรมการ3คนแต่ว่าไหนๆเขาเสนอชื่อกันมา10คนแล้วเนี่ยแต่ละคนก็ประสบการณ์ดีทั้งนั้นเนี่ยก็ควรจะมาแบบช่วยกันออกความเห็นช่วยกันคิดช่วยกันทำเพื่อที่จะลด bias ของกรรมการแต่ละคนก็คือมาคุยกันเลย10คนคนนี้ว่ายังไงคนนั้นว่ายังไงซึ่งผมคิดว่ามันจะเป็นการดีกว่าที่จะให้3คนตัดสินใจอะไรไปเลยมีคนปรึกษาเยอะเพิ่มขึ้นมาหน่อยนะไหนเขาก็ตั้งมาแล้วก็10คนมาช่วยกันคิดช่วยกันทำเพื่อประเทศชาติดีกว่าคือผมมีความตั้งใจให้พวกเราช่วยกันจริงๆนะแต่ว่าก็เห็นบางคนมาบ่นว่าอ้าวแล้วอย่างนี้จะเลือกไปทำไมวะเลือกไป3คนแต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาก็ช่วยกัน10คนอยู่ดีไม่มีผลอะไรกลายเป็นว่าสิ่งที่เรา ตั้งใจจะให้ทำให้มันออกมาดีเนี่ยมันกลายเป็นถูกมองไปว่า ไม่ดีซะอย่างนั้นแล้วการที่เรามีกรรมการมาให้เลือก10คนเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าคนไหนคุณสมบัติไม่น่าผ่านเนี่ยแต่ว่าคุณน่าจะไปเลือกคนนั้นคนนี้ดีกว่าเนี่ยผมคิดว่ามันก็มี action ที่คุณสามารถที่จะทำได้เว้ยไปช่วยหาเสียงให้กรรมการที่คุณชอบดีไหมไปโพสต์ใน community ดีไหมว่าน่าจะเลือกคนนี้นะครับเพราะอย่างนั้นอย่างนี้ คือมันก็มีสิ่งที่คุณสามารถทำได้เพื่อให้คณะกรรมการผลโหวตออกมาเป็นไปตามที่คุณต้องการ มันก็มีอยู่ แล้วพอผลลัพธ์การเลือกเนี่ยมันออกมาแล้วมันไม่ตรงใจคุณโดยที่คุณไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย อันนี้ผมว่ามันก็สมควรแล้วปะไม่รู้สิระบบเนี่ยผมว่ามันมีช่องทางที่ทำให้คุณมีส่วนร่วมในการคัดเลือกเนี่ยได้หลายอย่างมากๆเลยนะ แต่ถ้าถามผมแล้วอะคนที่ได้รับเลือกเข้ามาก็สมเหตุสมผลดีนะก็ KOKFC เขาทีมชาติเก่า ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้เล่นในช่วงนี้ แต่ว่าเขาก็รับรู้ process ว่าการไปเป็นทีมชาติเป็นยังไงแรงกดดันอะไรยังไงเนี่ยเขาก็สามารถที่จะแนะนำได้เลวี่เนี่ยก็จะเป็น เรื่องของการรู้จักนิสัย player ว่าเฮ้ยแพ้แล้วเป็นยังไง หัวร้อนไหมขยันหรือเปล่า คุยกับเพื่อนดีไหม อันนี้เป็นข้อมูลที่เลวี่ให้กับคณะกรรมการตลอดเวลา ซึ่งผมคิดว่ามันก็มีประโยชน์มากๆเลยนะกับการตัดสินใจของพวกเรา คือท้ายที่สุดเนี่ยอยากจะให้เห็นความตั้งใจของกรรมการว่าแทนที่เราจะตัดสินใจกัน 3 คน เราดึงเอาอีก 7 คนเข้ามาด้วย รวมถึงเราพยายามที่จะสื่อสารกับตัวผู้เล่น รวมไปถึงกับตัว community ตลอดเวลาอย่างที่เรามานั่งคุยกันตอนนี้ ดังนั้นเรื่องระบบการคัดเลือกเนี่ยขอให้พอเหอะ เพราะว่าบริษัทให้โจทย์เรามาอย่างนี้ เราได้โจทย์มาแล้ว เราพยายามที่จะทำให้มันออกมาดีที่สุด แล้วเราก็พยายามที่จะทำให้มันเกิดความร่วมมือจากทุกภาคส่วนมากที่สุดแล้ว เพื่อเอากรรมการที่เหลือเข้ามาช่วยตัดสินใจด้วย รวมไปถึงเราเปิดรับ Analyst จากทางด้านของ Community ด้วยมาช่วยกัน เดี๋ยวจะมีเปิดรับทางฝ่าย tech อีก เดี๋ยวคุยกัน แต่ว่าผมจริง ๆ ความตั้งใจของผมเลยอะนะ คือว่า World Cup ครั้งเนี้ยเรามาช่วยกันเถอะ มาทำให้เกมอื่นๆเห็นว่า Overwatch ของพวกเราเนี่ยนะเราร่วมมือกันจริงๆ ร่วมใจจริงๆ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เพื่ออีเวนต์เนี่ย อันนี้คือความฝันของผมเลยนะ ดังนั้นคำถามเกี่ยวกับตัวคณะกรรมการอย่างเลวี่มาเป็นคณะกรรมการได้ยังไงเนี่ยผมอยากจะให้มันพอเถอะ เพราะว่า คือมันเขามี1ใน10อะแล้วมันมีคนโหวตเขาเข้ามาจริง ๆนะครับ มันเป็นเรื่องของระบบก็อยากจะขอให้เคารพในเสียงคะแนนของโหวตของคนอื่นด้วยอ่ะอันนั้นคือคำถามเกี่ยวกับตัวคณะกรรมการพอละนี้ผมคิดว่าหลายคนอยากจะทราบว่ารายชื่อที่เราปล่อยออกมาเป็น shortlist ทีมชาติ มันมีวิธีการคัดเลือกยังไง มีคำถามเกี่ยวกับตัว player เนี่ยเยอะมาก เดี๋ยวผมจะ ไปตอบทีละข้อเลยแล้วกัน คือคำถามที่ถามเข้ามาเกี่ยวกับ player ว่าคนนี้ติดทำไมคนนี้ไม่ติดเนี่ยนะครับ มาวันนี้เราจะมาคุยกันตรงๆเลย จะตอบคำถามตรงๆเลยแล้วกันนะครับ แต่ว่าเราตอบแล้วเพื่อความโปร่งใส แต่ว่าคำตอบเนี่ยนะครับ มันจะถูกใจหรือไม่ถูกใจคุณเนี่ยนะครับ มันก็อีกเรื่องหนึ่งใช่ปะเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเกี่ยวกับความคิดเห็นของคนมันเห็นไม่ตรงกันอยู่แล้ว อันนี้เป็นที่เข้าใจได้ แต่ว่าเป็นสิ่งที่พวกเราตัดสินใจนะครับ มาที่คำถามแรกกันก่อนเลยนะครับ ทีม First เป็นแชมป์หลายรายการ แต่แพ้ใน show match เลยไม่ได้รับเลือกเหรอครับ ยังไงดีล่ะ เอางี้ละกันนะครับ ก็คือว่าขั้นตอนที่เราคิดไว้ก็คือว่าเราจะทำ try out 2 ทีม 2 ทีมมันก็คือ 12 คนใช่ไหมเราก็กะว่าอ่ะเราจะเลือก player มาเพิ่มอีก 11 คน เพื่อทำการ try out แต่ว่าก่อนที่เราจะไปถึง 11 คนนั้นน่ะเรามาเริ่มที่ให้กรรมการทุกคนเสนอชื่อคนที่คิดว่ามีคุณสมบัติที่น่าจะเอามาทดลองกันนะครับ แล้วเราก็เสนอชื่อกันไปเสนอชื่อกันมา มันก็จะไปอยู่ที่ประมาณ 20 21 รายชื่อ คือจริงๆแล้วเนี่ยเราควรที่จะเลือกมาแค่ 12 คนเพื่อที่จะทำทีม Try out AB ใช่ไหม แต่ว่ามันมีบางตำแหน่งจาก show match จากทัวร์นาเมนต์ที่ผ่านมาที่มันเห็นไม่ชัด เราอยากจะเรียกมาดูเพื่อที่เจาะลึกว่าเฮ้ยคนนี้โอเคจริงหรือเปล่า และที่หลายคนไม่เข้าใจหรือว่าเราอาจจะสื่อสารได้ไม่ดีพอก็คือว่าจริง ๆ แล้วอ่ะคนใน list นั้นน่ะถ้าเกิดเรียกมาแล้วอ่ะมันดูยังไม่เข้าท่า มันยังดูขาดขาดเกินเกินๆอยู่เนี่ย เราสามารถที่จะเรียกคนเข้ามา test เพิ่มได้ แต่ตอนนี้เวลามันน้อยครับ เราอยากจะมา try out รอบแรกแล้วดูผลก่อนว่าเฮ้ยมันเป็นยังไง แล้วเดี๋ยวรอบต่อไปเรียกเพิ่มไหมหรือว่าตรงนี้โอเคแล้ว แล้วทีนี้ตอนตัดจาก 20 กว่าให้เหลือ 16 เนี่ย จริงๆ เราคุยกันหนักมากเลยนะ แล้ว First Esport เนี่ยจริงๆ แล้วติดเกือบทุกคนเลยนะ ใน list นั้นนะแล้วเกณฑ์ที่เราเอาเข้ามาดูเนี่ยก็คือว่าทัวร์นาเมนต์ล่าสุด แล้วก็ไล่ถอยหลังไป เพราะว่าทัวร์นาเมนต์ล่าสุดมันจะมีผลมากกว่าเพราะอะไร เพราะว่ามันเป็นฟอร์มล่าสุดฟอร์มปัจจุบันเขารวมไปถึง meta มันเป็น meta ปัจจุบัน ตรงนี้ก็จะมีผลกับการตัดสินใจมากหน่อย ดังนั้นวันนี้ที่ถามมาเป็นตัว player แต่ละคนนะครับ จะไล่ให้ฟังทีละคนเลยแล้วกันว่าทำไมถึงไม่มีชื่อ เริ่มต้นด้วยเชอรี่ก่อนเลยนะครับเชอรี่เนี่ยเป็นแท้งที่อยู่ใน list ตอนแรก ซึ่งถ้าว่ากันตรงๆเลยก็คือในฟอร์มใน show match เนี่ยนะครับดูแบบว่าหลุดไปมาก เรื่องของจังหวะทีมเรื่องของการเข้าการสื่อสารอะไรอย่างเงี้ยเราดูแล้วมันแบบเฮ้ย drop ลงไปเยอะเลยนะ แล้วถ้ามาเทียบกันเนี่ยมันเลยทำให้แบบว่าอีกคนที่เหลือเนี่ยที่เขาพลาดน้อยกว่าเนี่ยมันมีภาษีนำขึ้นมา เราก็เลยจำเป็นที่จะต้องตัดออก หลายคนก็จะเอาไปเทียบกับทีทวัฒน์ที่ไม่เคยเล่นในทัวร์นาเมนต์เลยทำไมเราเรียกมาใช่ปะเป็นเพราะว่าเราอยากดูแค่นั้นเองนะครับว่าเราอยากดูว่าเขาเจ๋งจริงไหมซึ่งถ้าเกิดว่าเขาไม่เจ๋งจริง มันก็ไม่ติดอยู่แล้วปะคนต่อมาก็คือราชาเกนจิขวัญใจประชาชนเลยนะว่าทำไมไม่ติดใช่ปะเพราะว่าตำแหน่ง DPS เนี่ยมันมีให้เราเลือกเยอะมาก แล้วเราก็ตัดออกไปเยอะมากเหมือนกัน จนคนสุดท้ายเนี่ยนะครับมันเป็นคู่ระหว่างราชากับนัสรุซามะ ซึ่งเราคิดว่านะฝีมือในการเล่นเกนจิเนี่ยอาจจะพอๆกัน แต่ที่มาทำให้นัสรุซามะชนะเข้าไปเนี่ยก็คือเรื่องของ pool ฮีโร่ที่เยอะกว่า นั่นคือสิ่งที่พวกเราเห็นจาก show match จากทัวร์นาเมนต์ที่เราเห็นย้อนหลังไปตามข้อมูลที่เรามี คนต่อมาเนี่ยก็คือมัชรูมครับ แล้วก็มัชรูมเนี่ยเป็นคนที่เราตัดออกคนสุดท้ายเลยนะ เป็น choice ที่ยากมาก เพราะว่าฝีมือเขาอะโดดเด่นจริงๆนะครับ แต่ว่ามันติดตรงที่ว่า role off tank ซาเลียอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าฝีมือเขาอะมันโดดเด่นอยู่ทั้งใน show match ล่าสุดเนี่ยฟอร์มดีแล้วล่ะ เพียงแต่ว่าตำแหน่งที่เขาเล่นเนี่ยมันทับกับมิกกี้เท่านั้นเอง ดังนั้นพอเรามีตำแหน่งที่เป็นมิกกี้ยืนอยู่แล้วเนี่ย เราจะเลือกตำแหน่ง flex off tank เข้าไปเนี่ยได้ยากมาก แล้วเราต้องเลือกระหว่างบอสกับมัชรูมซึ่งเราคิดว่าบอสเนี่ยจังหวะ save เพื่อนแล้วก็จังหวะ Graviton อะไรของเขาเนี่ย ทำได้ดีกว่ามัชรูมอยู่นิดนึง เราก็เลยตัดสินใจที่จะเลือกบอสเข้ามาก่อน และการที่ฟอร์มของทีม First เนี่ยตกลงไปเนี่ยอาจจะเป็นเพราะเขาไม่ได้ซ้อม เพราะว่าเขาไปแข่งเกมอื่นอยู่ ซึ่งการไปแข่งเกมอื่นนะมันไม่ได้ผิดอะไรเพียงแต่ว่ามันแสดงให้เห็นว่าอ๋อจริง ๆ แล้ว Overwatch เนี่ยคุณยังไม่ได้โฟกัสกับมันมากขนาดนั้น มันเป็นเรื่องของการที่เราเห็นว่าคุณไม่ได้ให้ความสำคัญกับ Overwatch ขนาดนั้น ไม่ได้ตั้งใจ แล้วซึ่งมันเป็นคุณสมบัติที่เราต้องการในทีมชาติของเราไงคือความตั้งใจเอาใจใส่ขยัน แล้วมันมีเคสที่เราเห็นได้ชัดก็คือว่ามันมีทัวร์นาเมนต์ 4 ระดับนานาชาติเลยนะ สมัครไว้ First แต่ว่าถึงวันแล้วไม่ได้ไปแข่งเพราะว่าติดแข่งเกมอื่นอยู่ คือเรื่องพวกนี้มันก็มีผลกับการตัดสินใจของพวกเราอยู่นะ แล้วก็คือเรายังไม่ทันได้ประกาศเลยว่าจริงๆแล้วเราอาจจะเรียกเพิ่มด้วยก็ได้ แต่ว่าพอประกาศชื่อออกไปแล้วเนี่ยก็มีบางส่วนที่โวยวายขึ้นมา นั่นนู่นนี่เป็นดราม่าขึ้นมาใหญ่โต ซึ่งไม่ใช่สิ่งที่เรามองหาในนักกีฬาทีมชาติเลยครับ เพราะว่าเรามีหลักการที่ว่านักกีฬาเนี่ยต้องมีทัศนคติที่ดีด้วย ผมคิดว่านะ ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ทัศนคติดีเนี่ย พอเขาเห็นว่าเฮ้ยเขาทุ่มเทมาหนักแล้ว แต่ว่าเขาไม่ติดทีมชาติเนี่ย แน่นอนมันเสียใจ มันโกรธ แต่ว่าสิ่งที่ดีที่สุดก็คือ ผมคิดว่าน่าจะแบบไป เรามี contact กรรมการนี่ คุยกับกรรมการไหม บอกว่าเฮ้ยพี่ครับ ผมพลาดตรงไหนครับ ผมทำอะไรผิดไป พี่บอกผมได้ไหมว่าผมขาดอะไร พี่มองหาด้านไหน ผมอยากปรับปรุงตัวเอง อะไรแบบนี้คือเรายินดีมากที่นักกีฬาจะมาหาเรา แล้วก็มาถามเราเลยว่าเฮ้ยทำไมเขาถึงไม่มีชื่อ เพราะมันแสดงให้เห็นว่าตัวเขาเองมีความสนใจที่จะพัฒนาตัวเอง เพื่อที่จะขึ้นมามีความตั้งใจ มีความพยายาม แต่ผลที่ออกมากับว่าเขาไปทำอีกอย่างหนึ่งแล้ว เราเลยรู้สึกว่าเอ้ย เสียใจอะดังนั้นหวังว่าคลิปนี้จะตอบคำถามที่หลายคนสงสัยข้องใจคาใจเกี่ยวกับทีม First ได้ ว่าทำไมเป็นแชมป์หลายรายการ แล้วถึงไม่เอามาจริงๆมันมีครับ เราเลือกเขามาเกือบเต็มทีมเลยนะ แล้วก็ต้องตัดออกไปด้วยเหตุผลตามนั้น ดูผลงานล่าสุดเป็นยังไง ดูความตั้งใจของเขา มัน ก็ออกมาเป็นอย่างนี้ครับ ทีนี้พอเราตอบออกมาอย่างนี้ปุ๊บหลายคนอาจจะเข้าใจ หลายคนอาจจะไม่พอใจ ซึ่งเราก็เข้าใจอ่ะมันเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว แต่ว่าอยากจะให้เห็นถึงความตั้งใจแล้วก็เจตนาดีของเราที่เราออกมาพูดออกมาสื่อสารกันตรงๆแบบนี้ เรารู้สึกเสียใจมากที่หลายคนกล่าวหาว่าเราเป็นแบบระบบอุปถัมภ์จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราจะทำระบบอุปถัมภ์เนี่ยเราไม่ต้องมาทำ tryout ทำอะไรหรอกครับ เรากัน3คนแล้วก็อยู่ในมุมมืดแล้วก็เลือกมาเลยนะครับ เพราะยังไงอ่ะโดนด่าอยู่แล้วทำยังไงก็โดนด่า แต่นี่คือความตั้งใจจริงๆที่ผมอยากจะให้ประเทศเรามารวมกันเป็นอันหนึ่งอันเดียว ภายใต้อีเวนต์เนี่ยทำให้เขาเห็นดิ ดังนั้นที่พวกเราต้องการก็คือแรงสนับสนุนมากกว่ามาช่วยกันคิดช่วยกันทำคือผมบอกตลอดใช้คำนี้ตลอดเลย อย่าเพิ่งเบื่อนะครับ แต่ว่าเรามาช่วยกันทำจริงๆเหอะคนต่อมาที่ถามกันเข้ามาก็คือพี่พีทหรือว่าเซาใช่ไหมทำไมไม่ติดโผทีมชาติ จริงๆแล้วก็ติดเหมือนกับพวกที่ว่ามาตอนแรกแหละใน top 20 21 อะไรเนี่ยนะครับ แต่ว่าพอมาถึงจังหวะที่เราจะต้องตัดออกเนี่ยนะครับทำไมเราถึงตัดพี่พีทออก เพราะว่าดูจากฟอร์มล่าสุดเหมือนกันครับ ก็คือว่ายังมีจังหวะที่เล่นแล้วพลาดอยู่เยอะพอสมควรเลยนะ เรื่องของ position เรื่องของอะไรเนี่ยยังดูแล้วแบบน่าสงสัยมากๆ แต่ว่าพี่พีทในทีมชาติชุดก่อนเนี่ยทำหน้าที่เป็นเหมือนกับกุนซือเป็นเหมือนกับคนคอยคิดแผนคนอะไรแบบเนี้ย ซึ่งเราเนี่ยมีแผนที่จะดึงพี่พีทเนี่ยกลับมาช่วยในทีมของโค้ชหรือว่า analyst ของเรา ซึ่งผมคิดว่าพี่พีทเนี่ยน่าจะเป็นกำลังสำคัญในการวางแผนอะไรของทีมชาติมากกว่าอ่ะแล้วก็อันนี้น่าจะตอบคำถามเกี่ยวกับคนที่หายไป ใน list ทีมชาติได้แล้ว ซึ่งก็อย่างที่บอกว่าเรามันยังมีอีกหลายรอบ ดังนั้นเราอาจจะเรียกเพิ่มได้ มันก็ยังไม่แน่นอนอยากจะให้ติดตามกันต่อไปนะครับ คือผมอ่านคำถามในนี้แล้วแบบหลายคำถามมันถามมาแบบว่าค่อนข้าง aggressive นิดนึงอะอย่างเนี้ยแท้งควรจะเป็น main ธรรมชาติไม่ควรจะเอา main 76 ที่โดนไปลากเล่นลูซิโอแล้วอายุออกมาวินสตันแล้วเล่นได้แค่วินสตันด้วยนะ คือมันควรจะเล่นไลฮาร์ดได้ด้วย อันนี้เป็นความคิดเห็นของคุณไง ซึ่งมันอาจจะถูกก็ได้ แล้วถ้าเกิดว่าเขาไม่ใช่ main tank จริงๆอะแล้วฝีมือเขาไม่ดีอะเขาก็ไม่น่าจะผ่านการ tryout นึกออกไหมดังนั้นมันมีขั้นตอนการคัดเลือกของมันอยู่ครับ คือคนนี้เขาถามมา 6 ข้อ ผมคิดว่าผมตอบคำถามของเขาไปน่าจะครบละ อย่างคำถามนี้บอกว่ารายชื่อที่ออกมานั้นสมควรที่จะผ่านการคัดเลือกจริงหรือไม่ เท่าที่ดูยังเป็นรายชื่อที่ติดอยู่กับที่ดังๆทั้งหมดเลยเกือบทุกคน สามารถคัดบุคคลที่เด่นจากทีมอื่นได้หรือไม่ อันนี้ผมไม่รู้จะตอบยังไงจริงๆ เพราะว่าก็คนที่เขาเก่งเขาก็ดังอะแล้วถ้าเกิดว่าเขาสามารถที่จะเล่นทีมอื่นได้โดดเด่นเขาก็คงดังเหมือนกันอะแล้วก็มีคำถามว่า เอ๊ะทำไมเราไม่เปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่ทำไมต้องเอาแบบว่า ทีมชาติรุ่นเก่าไปแบบนี้มันก็เสียโอกาสคนรุ่นใหม่หมดสิ ก็คือว่านี่คือทีมชาติครับ เราต้องการทีมที่เก่งเพื่อที่จะไปสู้ต่างประเทศได้ มันไม่ใช่ทัวร์นาเมนต์สำหรับการให้โอกาสเกิดดาวดัง ถ้าเกิดว่าเขาอยากจะออกไป เขาก็ต้องทำงานทำฝีมือให้ดี คือมันไม่ได้หมายความว่าทีมชาติเก่าจะแบบติดแบบ auto อย่างนั้น คือถ้าเกิดว่าเขาสามารถทำฝีมือได้ดีกว่า เขาก็มีสิทธิ์ได้ไปเหมือนกัน ได้ไปเกิดเหมือนกัน ดังนั้นมันไม่ใช่เรื่องของการให้โอกาสไม่ให้โอกาสแล้วนะ มันเป็นเรื่องของการที่เราส่งคนที่พร้อมที่สุดไปมากกว่าครับ มีหลายคนเสนอวิธีการคัดเลือกมาว่าให้มันเป็นรูปธรรมแบบว่าเฮ้ยใช้เกณฑ์อะไรเป็นการวัดบอกมาเลย 1 2 3 4 ถ้าทำอย่างนี้ให้คะแนนเท่าไหร่ทำอย่างนั้นให้คะแนนเท่าไหร่ มันน่าจะดูยุติธรรมกว่าที่ใช้แค่ความคิดเห็นของกรรมการ 10 คนเท่านั้น อันนี้คือจริงๆมันก็ฟังดูดีครับ แล้วถ้าเกิดว่าพวกเราตั้งกติกาขึ้นมาว่าถ้าเกิดว่าทำอย่างนี้ได้เท่านี้คะแนนทำอย่างนั้นได้เท่านี้คะแนน คุณก็จะมาสงสัยอีกว่าอ้าวผมตั้งกฎแบบนี้ไปเอื้อให้ player คนนี้เป็นพิเศษหรือเปล่า สรุปก็คือมันก็ดูไม่แฟร์อยู่ดี คืออยากให้ทราบว่าเราเนี่ยพยายามที่สุดละ มันมีบางอย่างที่เราอยากทำแต่เราทำไม่ได้ อย่างบางคนเสนอมาว่าแบบเฮ้ยไหน top 100ถ้าเกิดใครอยากติดทีมชาติส่งมาเลยแล้วแบบคัดกันเลยเป็นลายนี้ทำเลย 2-3 วัน คือไอเดียมันดีครับ แต่ว่าเวลาเรามันน้อย คือมันไม่มีสปอนเซอร์มาสนับสนุนที่เราจะสามารถที่จะจัดทัวร์นาเมนต์สเกลใหญ่ คือมันหลายอย่างมาก พวกเราทำงานกัน 10 คน พวกเราจัดเองหมดเลยนะ ไม่ได้มีคนช่วยเลย แล้วการที่เราจะจัดอีเวนต์ใหญ่ขนาดนั้นในเวลากระชั้นชิดแบบนี้เนี่ยมันไม่ทันครับ มันอาจจะไม่ perfect หรอก แต่ว่าเราก็พยายาม ทำเท่าที่เราทำได้แล้ว ดังนั้นผมขอเถอะครับ รอบนี้เรามาช่วยกันดีกว่า ก้าวไปข้างหน้าดีกว่า อย่าทะเลาะกันเองนะครับ พยายามที่จะทำให้ทีมเราได้ไปไกลที่สุดดีกว่า มาช่วยกัน ดังนั้นอยากจะให้โอกาสพวกเราในการดำเนินการกระบวนการเหล่านี้ให้มันไปข้างหน้าแบบที่แบบราบรื่นดีกว่า ผมว่าการที่ผมมาตอบคำถามวันนี้เนี่ยมันก็ไม่จบหรอก เพราะหลังจากที่ผมตอบไป ก็จะมีคำถามอื่นตามมาเรื่อยๆอีกนะครับแต่วันนี้พวกเราก็มาตอบคำถามแบบจริงใจเลยแบบพูดกันตรงๆเลยนะครับก็หวังว่าหลายคนอาจจะคลายข้อสงสัยได้และนั่นก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เราจะทำได้ในตอนนี้ครับคุณผู้ชมครับความคิดเห็นที่ทุกคนส่งเข้ามาเนี่ยเราก็อ่านแล้วเราก็จะพิจารณาดูว่ามันสามารถเอามาปรับใช้กับแผนที่เรามีตอนนี้ได้ไหมผมรู้ผมอาจจะขอมากไปแต่ว่าไว้ใจพวกเราเหอะเราตั้งใจดีจริงๆนะครับ อ่ะขั้นตอนต่อไป เรื่องของการ try out ที่หลายคนสงสัยว่ามันจะมีขั้นตอนยังไงใช่ไหมตอนนี้เรา ตั้ง วัน try out ไว้ประมาณ 3-4 ครั้งในสัปดาห์หน้านะครับแล้วเดี๋ยวสัปดาห์ต่อไปเราจะมาวางแผนกันใหม่อีกทีหนึ่งทีนี้สิ่งที่เราจะมองในการ try out เนี่ยเราจะยังไม่บอกในตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาบอกย้อนหลังว่าการตัดสินใจมันเป็นยังไงนะครับแต่ว่าเราขออุบเป็นความลับก่อนโดยการ try out รอบแรกนะครับจะมีขึ้นในวันจันทร์วันพรุ่งนี้เลยนะครับที่จะถึงนี้นะครับแล้วก็จะมีการถ่ายทอดสดด้วยเพียงแต่ว่าคณะกรรมการเนี่ยจะเป็นคน spectator อยู่ในห้องนะครับแล้วก็คนที่เขาถ่ายทอดสดก็จะทำหน้าที่พากย์ไปเราจะไม่มาออกมาให้ความเห็นกับคนส่วนใหญ่นะครับแต่ว่าก็น่าจะมีรายการแข่งให้ได้ดูกันไปคุยกับมิกกี้มามิกกี้เขายืนยันว่าเขาจะไม่ลงมาเลือกตัวบุคคลเขาแค่บอกคุณสมบัติของ player ที่เขาต้องการเฉยๆนะครับ ซึ่งเราก็รับฟังไว้แล้วและเราก็คิดว่าเราจะน่าจะหา player ไปให้มิกกี้จัดทีมได้อ่ะเอาละตอบคำถามนึกว่าจะสั้นๆมันก็นานแล้วทั้งนั้นวันนี้เดี๋ยวลาไปก่อนแล้วกันนะครับส่วนเรื่องการประชุมการอะไรก็จะมีอัปเดตให้ตลอดเวลานะครับแล้วก็อยากอีกครั้งหนึ่งอยากจะให้ทุกคนมาช่วยกันครับครั้งนี้ทุกภาคส่วนเลยมาร่วมกันผลักดันทีมชาติไทยชุดนี้ให้ไปได้ไกลครับสำหรับวันนี้ผมอาร์มขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับสวัสดีครับ